เวลาที่ความทุกข์เกิดขึ้นมาคือนาฎีทองของการปฏิบัติธรรมมีลูกศิษย์คนหนึ่งของอาตมาภาพอยู่ที่อีสานอ่าหนังสือธรรมะอาตมามาอ่านทุกเล่มเลยเทศก็ฟังฟก็ฟรู้สึกว่าชีวิตก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองสูงแต่วันหนึ่งกลับมาบ้านทะเลาะก,กับพ่อถึงขั้นถ้าทนอยู่อีกวันหนึ่งต้องฆ่าพ่ออาตมาถ,ถามว่าทำไมทุกข์ขนาดนั้น เพราะพ่อยิงหมาก็พ่อยิงหมาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับยมหมาเป็นลูกหนูไม่มีลูกไม่มีครอบครัวเลี้ยงหมาเป็นลูกเอาชื่อหมาเนี่ยไปขอจดทะเบียนสม,มโนประชากรอำเภอเขาไม่ยอม คือแจ้งชื่อหมาเป็นลูกอ่ะไปจดเป็นคนนั้นะไปจดเป็นคนชิดอจุธามาเจ้าหน้าที่เขาก็ถามมาแล้วอยู่ไหน<บ>เขาไม่มมอ <c oughs> ถามไปถามมาเป็นหมาเ <c oughs> จ้าหน้าที่ไม่ให้ทำ <c oughs> เลยบอก,ร,กรักมากเลยจะทํำพิัยกรรมโอนให้เขาทุกสิ่งทุกอย่าง นะฝากเงินเป็นทุนการศึกษาให้หมาตัวเองดูเด,ดิแล้ววันหนึ่งกลับมาบ้านหมาตายอยู่หน้าบ้านจมกองเลือดเธอวิ่งเข้าไปแล้วก็กอดหมาร้องห่มร้องไห้วิ่งเข้าไปในบ้านถามพ่อว่าพ่อใครยิงเหมหนูพ่อกำลังเอาผ้าเช็ดปืนอยู่กูเนี่ยตอบอย่างเนี้ยพ่อทำทำไมจกถาม หมาแกดูว่าม,มันทําทําไมแกมัวแต่ไปทํางานก็รู้ไหมหมาไปกินไก่ชาวบ,บ้านครั้งแรกพ่อจ่ายเท่าไรมื่นหนึ่งครั้งที่สองเขาเรียกร้องหมื่นห้าคราวนี้มันไปกินทั้งเราเลยเขาจะเอาสองหมืนพ่อก็เลยคิดว่าถ้าเป็นอย่างงี้เงินเก็บพ่อเครีย้ยงแน่นั้นสิ่งได้เกิดแต่เหตุต้องดับที่เหตุไปพ,พุทธเจ้าว่าอย่างนั้นพ่อเลยดับที่เหตุ ปืนไปส่องมาพ่อเป็นทหารเก่าปืนไม่ได้ใช้มานานมากแล้วพ่อบอกว่าอก็ล้องดูปรากฏว่าแม่นพ่อยิงหมาทะลุถึงหัวใจลูกสาวทุกจนกระทั่งว่าวิ่งเข้าห้องแล้วก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นอะไรเป็นบ้าเป็นหลังหลับตาเลืมตาก็เห็นโลกหมานอนจมกองเลย จะโทรศัพท์ไปบอกตำรวจฆาตกรก็เป็นพ่อนั่งช่างใจอยู่นานมากสุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงคิดขึ้นมาได้ว่ามีพระอยู่รูปหนึ่งท่านน่าจะช่วยได้ขับรถจากอีสานออกตอนเย็นมาถึงที่เนี่ตอนเช้าหกรกิโลเมตรไม่กินข้าวนะไม่แวะกลางทางบึงมาอย่างเดียว แล้วในช ah. <ke> ีวิตก <ke w> ็ไม่เคยมาจึงรายด้วยมาถึงมาเจอตมาที่นี่วันนั้นเรากาลังมีคอร์สภาวนาอยู่ตมาอบรมเสร็จก็เดินออกไปมาถึงโยมก็ร้องไห้พระจารย์นึกในใจของเรานี่ไม่ธรรมดายังไม่เทศเลยยอมร้องละก็เลยถามว่าโยมร้องทําไมดีใจใช่ไหมที่เจอตะมาอันนี้เรื่องธรรมดาตะมาเจอบ่อยเช็ดน้ําตาซะนะ เดี๋ยวค่อยคุยกันโยมบอกว่าไม่ใช่ดีใจทุกนะทุกอะไรเธอก็เล่าเล่าตั้งแต่ต้นจนจบอาตมาก็บอกว่าโอ้นี่เรื่องใหญ่เอายมนอนนี่แล้วกันนะนั่นก็พ่อนี่ก็หมาอืมเข้าใจอาตมาก็เลี้ยงหมาพูดสักพักหมาอตมาก็วิ่งมาแล้วเขาก็พูดพระอาจารย์ก็มีหมาพระอาจารย์ก็น่าจะรู้ พระอาจารย์ก็บอกเออพระอาจารย์ก็รู้เอางี้ยอมนอน,นนะอเนี่ยนะคืนนี้นุ่งขาวผมขาวปฏิบัติกับเขาไปทำวัดสวดมนต์แล้วพระอาจารย์ให้การบ้านไว้ข้อหนึ่งพรุ่งนี้ตีห้ามาตอบช่างใจให้ดีพ่อกับหมาใครมีพระคุณมากกว่ากันอัตมาคิดว่านี่คือหมัดเด็ดของอาตมานะคนเรามันต้องพูดภาษาคนรู้เรื่องสิ <laughs> ใช่ไหม โยมคิดพ่อกับหมาใครมีพระคุณมากกว่ากันทุ่งนี้มาตอบอาตมาคิดว่าพูดแค่นี้รู้เรื่องวันรุ่งขึ้นก็มานั่งแถวหน้าทำวัดนะน้ำตาไปผ้าไหลไปทางตาก็มองมองอาตมาด้วยความละห้อยประมาณว่าเข้าใจโยมไหม <laughs> ท่านเข้าใจไหม ท่านจะเข้าใจอะไรล่ะท่านเคยเจอทุกที่ไหนนะ <c oughs> คือธรรมารู้สึกว่าเธอกาลังพูดกับธรรมาอย่างเงี้ยทำวัดเสร็จก็คลานเข้ามาธรรมาก็ถามว่าเอาละโยมพ่อให้กํเหนดชีวิตหมาเป็นสัตว์ที่โยมรักดังหนึ่งลกูกแต่ไงก็ตามคนที่ทํางานมาครึ่งชีวิตอย่างโยมย่อมรู้อะไรมีพระคุณมากกว่ากันตอบได้ใช่ไหมอะไรมีพระคุณมากกว่ากันค่ะ ตอบได้ตั้งแต่เมื่อคืนอะไรโลกหมาชัดเจนมากนี่ครั้งแรกที่อาตมารู้สึกว่าผิดความคาดหมายอะ่ะปกติอาตมานี่คือยิงยิงนัดไหนก็ต้องเข้าเป้านัดนั้นนะไม่เคยพลาดขนาดนี้มาก่อน นี่คืออนุภาพของความยึดติดถือมัน่นเห็นหรือยังหมาตายไปแล้วได้สองวันแล้วแต่กระสุนฝังในที่หัวใจเธอหมาตายครั้งเดียวแต่เธอเจ็บนับพันนับหมื่นครั้งทุกครั้งที่เธอย้ำคิดย้ำทำถึงมันนั่นเป็นเหตุให้พระพุทธองค์ตรัสประจงอยู่กับปัจจุบันขนาเพราะความทุกข์เมื่อเกิดขึ้นในอดีตมันได้เกิดและได้ดับแล้ว แต่ตราบใดก็ตามที่เรายังผูกพันกับมันดังหนึ่งควายที่ขยอกหญ้าออกมาเขี้ยวซึ่งเราเรียกว่าเขียวเอื้องควายเขียวเอื้องคนเขียวทุกและดังนั้นทุกครั้งที่เราขยอกเอาความทุกข์ออกมาเคี้ยวเราจึงเป็นคนที่ทําร้ายตัวเองซ้ำซากพ่อได้ลั่นไกกระสุนฝังในหมาตัวนั้นไปครั้งเดียว แต่เธอได้ลั่นไก่ทำให้กระสุนฝังในเธอนับครั้งไม่ถ้วนคนจำนวนมากในโลกนี้ตกอยู่ในความทุกข์เพราะความคิดที่เขาประดิษฐ์เองพระพุทธงคจึงทรงสอนว่าจงอยู่กับปัจจุบันขณะที่นี่และเดี๋ยวนี้เพราะถ้าเธออยู่กับปัจจุบันขณะเธอไม่หลุดไปในโลกของความคิดในอดีตไม่ฟุ้งไปในโลกของความทุกข์ในอนาคตจอจดอยู่กับปัจจุบันผิวพรรณจึงผ่องใส นี่คือเคล็ดลับหน้าเด้งของพระพุทธเจ้าอยู่กับปัจจุบันขนาดนี้แน่นอนที่สุดวันรุ่งขึ้นนัตมาก็เลยบอกว่ายมมยมนอนที่นี่คืนนึงนะตอนนี้ความอาฆาตพยาบาทที่ยอมมีต่พ่อมันยังแรงอยู่อยู่ปฏิบัติกับเข้าไปเธอก็กลืนหายไปในฝูงชนปฏิบัติต่ออีกสามวันวันที่สขอลากลับเพราะไม่งั้นเจ้านายไล่ออกจากงานอัตมาก็บอกว่า ดีขึ้นเพิ่มค่ะดีขึ้นมากแล้วพระอาจารย์ก็ปลอบไปปลอบมาเล่าไปเล่ามาแล้วตอนนั้นตรงเนี้ยมีรูปปั้นของหมาตัวหนึ่งก็คือหมาของาอตมาที่มันเสียชีวิตไปแล้วาะมาเนี่ยปั้นรูปเข้าไว้เอามาตั้งตรงนี้เธอก็มานั่งคุยตรงนี้พระอาจารย์ก็ยกแม่น้ำทั้งห้านะยังไม่ดีก็เพิ่มแม่น้ำฮองโห,งหงเข้าไปสายที่หกยังไม่ดี เพิ่มมิดซิสซิปีจากเมกาใส่เข้าไปสายที่7น้ำตายังไม่หลุดนะเพิ่มแม่น้ำแซนที่ฝรั่งเศสไปสายที่8ยังไม่ดีขึ้นเพิ่มแม่น้ำเทมที่อังกฤษสายที่9ก้ายังไม่ดีขึ้นปล่าไปเปล่ามาปล่ามาปล่าไปเธอก็หันไปเห็นรูปปั้นหมาของ์ดามาตรงนั้นพระจาจาร์ขนานั้นรูปอะไรอ๋อรูปปั้นหมาตระมาเองทําไมพระจาจาร์ปั้นไว้ก็เขาตายไป เขามีบุญคุณกับตามามากตามา,าก็เลยปั้นไว้เสร็จเธอดิพระอาจารย์ก็พอๆกับหนูแล้วมาปลอบหนูทำไมเนี่ยรักหมาไม่น้อยไปกว่าหนูว่าทำไมไม่เข้าใจหนูพอเธอเดินทางกลับตามาอุ้มรูปปั้นหมาไปเก็บจนทุกวันนี้ <c oughs> ไม่ออกมาตั้งเลยตอนนี้ <c oughs> ของเข้าตัว <c oughs> อาตมาปั้นไว้เพราะอยากเอาไว้สอนคนจริงๆเพราะตอนที่หมาอาตมาพับตานั่นน่ะลูกศิษย์มาบอกอาตมาก็บอกว่าเอาตายแล้วก็ไปฝังดิลูกศิษย์ก็ไปฝังสา,สายลูกศิษย์ก็มาบอกอาตมาเพราะจนใจเด่นนะหมาตายยังไม่ลงไปดูเลย จริงๆไม่ใช่เจเด็ดหรอกลองไปดูก็กลัวจะเสียน้ำตาก็เลยให้ปั้นไว้แต่ว่าแต่มาไม่ได้ทุกขันนั้นดอกเสียน้ำตาหยดสองหยดหก็ลืมท่านั้นเองแต่นี่เขาทุกข์หนักถึงขั้นว่าจะฆ่าพ่อเขาบอกว่าถ้านหนูนอนที่บ้านอีเพียงคืนเดียวหนูจะต้องไปยิงพ่อแน่นอนหนูรู้ว่าหนูทำได้ พ่อหนูช่างใจมาตลอดหนูเลี้ยงพ่อและหนูก็เลี้ยงหมาหนูว่าหนูมีค่าพอที่จะฆ่าพ่อลราคิดอย่างเนี้เพราะเธอไม่มีแม่แล้วไงเธอเป็นผู้หญิงไปเลี้ยงเดี่ยวที่เข้มแข็งอาตมาก็เลยบอกว่ยายอมอะเธะไม่ห้ามและนะอาตมาก็จนมุมเหมือนกันนะ ปรากฏว่าพอพูดอย่างนี้เป็นพวกเดียวกันเธอเธอหัวเราะนะเห็นไหมพระจารย์ก็รักหมาหมอนหนูแล้วทํามาปลอบหนูจากนั้นหัวเราะใส่ธรรมเป็นครั้งแรกที่เธอหัวเราะแล้วหลังจากนาทีนั้นอนตาตมารู้สึกว่าเธอมีเพื่อนร่วมร่วมทุกข์ <c oughs> <c oughs> กลายเป็นว่าเธอรู้สึกว่าพระอาจารย์ก็เคยเจอแบบหนู พระอาจารย์ก็ต้องเป็นอย่างหนูฉะนั้นไม่ใช่หนูคนเดียวที่เจ็บเราคือคนหัวอกเดียวกันกลายเป็นว่าพอรู้สึกว่ามีแตมาเป็นเพื่อนเธอสลัดทุกข์ได้เฉยเลยเห็นไหอยังบางครั้งมนุษย์ก็ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าใครสักคนหนึ่งที่จะนั่งรูปหลังเขาตอนที่เขากำลังร้องไห้ใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรก็ามาร้องไห้เราก็รูปหลังเขาอย่างโยมก็นั้นแต่มารูปหลังไม่ได้แต่มาดึงทิชชู่ คุยไปแจกที่ชู่วไปจนเกือบหมดกองอะ่ะเสร็จแล้วพอเสสสายเธอลากลับก่อนกลับเขียนจดหมายถึงอัตามาสองหน้าพร่ำพรรณนาถึงพระเดชพระคุณที่ตาตมาได้ช่วยโปรดปรานทางดังที่ตาตมาไม่ได้ทําอะไรตาตมารู้สึกล้มเหลวด้วยซ้ำไปวันนั้น <c oughs> <c oughs> ทุกวันนี้พ้นแล้วผู้หญิงคนนี้มีความสุขและกลับไปทำงาน และแน่นอนก็ยังคงตามอ่านหนังสือแต่มาทุกเล่มเธอบอกว่ายังน้อยที่สุดในานาทีที่วิกฤตที่สุดหนูก็ยังรู้ว่าเมดาวประกายพลึกอยู่ดวงหนึ่งให้หนูได้มองเห็นและขับรถไปตามหาถ้าหนูไม่มีดาวแห่งธรรมะดวงนั้นหนูอาจจะถือปืนแล้วก็ไปจ่อยิงพ่อก็ได้ทีนี้พอความทุกข์มันลดลงลดลงลดลงวันหนึ่งเธอก็ไปขอขามาพ่อเธอก็บอกว่าพ่อ ที่หนูรอดเนี่ยเพราะท่านวอเพราะฉะนั้นพ่อต้องขึ้นไปกราบท่านสักครั้งนึ่งน, <c oughs> นี่คือกุศโลบายจเจาาพ่อมาปฏิบัติธรรม <c oughs> คิดว่าเร็วๆนี้เธอนะอ่าจะทำสำเร็จความทุกข์ถ้าเราแก้มันตรงๆไม่ได้ก็ต้องใช้เวลาไม่เป็นตัวช่วยฉะนั้นถ้าทุกเกิดขึ้นมาอย่าเพิ่งไปทำร้ายตัวเองนะอย่าเพิ่งไปทำร้ายคนที่อยู่ตรงหน้า อย่าเพิ่งซื้อยามากินเพื่อคาดว่าต,ตายใจเย็นเย็นพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่ายังกินจิตสมรรยธรรมังสพันตังนิโรธธรรมังสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดาถ้าทุกเกิดขึ้นได้เดี๋ยวมันก็ดับได้อย่าไปชิงดับชีวิตตัวเองนะทุกเกิดขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ดับถ้ามันไม่ดับเดี๋ยวเราก็ดับ <peach> ให้ดับไปตามธรรมชาติไม่ต้องทำร้ายตัวเองใช้ชีวิตไปเถิดเดี๋ยว <c oughs> คุณก็แก่ตายไม่ต้องไปจริงค่าตัวตายหรอกเกิดมาในโลกนี้าตมายังไม่เคยเห็นใครเลยที่เกิดมาแล้วไม่ตายฉะนั้นไม่ต้องพยายามฆ่าตัวตายให้มันตายพวกมันเองและบางครั้งถ้าเราปล่อยให้เวลาไหลผ่านชีวิตไปสักขณะหนึ่งอะไรที่เรามองว่าเลวร้ายเหลือเกินนั้น จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาถึงขั้นหัวเราะยาอตัวเองได้